เดี๋ยวดูชิ โอเคก็โอ้ย ก็ขอต้องกราบสวัสดีชาวอาณาจักรเกมทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กับช่องเกมนรกแตกเช่นเคยนะฮะ พูดผิดช่องดาบพิฆาตเกลือนะฮะ แต่ผมกะว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องอีกครั้งนะ แล้วผมกลับมาทำเกมเหมือนเดิมแล้ว ซึ่งถ้าใครติดตามอยู่เนี่ยก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์คลิปนี้ผมด้วยนะครับ โอเคแล้วกดไปเล่นกันเลย ซึ่งนี้เราก็จะมาเล่นเกมแซนนะฮะ เกมคนเรียกว่าเกม Undertale ก็แล้วกัน ซึ่งเนี่ยผมจะมาเล่นด่านนี้ให้ดูนะฮะ อันนี้มันล็อกอยู่เนาะ เลเวลหนึ่ง ซึ่งเกมนี้เนี่ยเพื่อนผมบอกให้ลองโหลดมาเล่นดูนะคะ ผมก็เลยลองโหลดมาเล่นดูก็สนุกดีนะฮะ แต่ก็ มันก็ไม่ได้สนุกแบบ เกินจะแบบนี่นะฮะ ซึ่งมาผมขอข้ามบทคุยไปก็แล้วกันนะครับ นี่นะฮะ ซึ่งจะเป็นเราต้องสู้คาร่านะเดี๋ยวผมขอไล่นางก่อน โอเคไล่นางไปแล้ว ซึ่งคาร่าเนี่ย อุ้ย เดี๋ยวมันไล่นางแป๊บ ซึ่งผมขออธิบายเกี่ยวกับเกมนี้นิดหน่อยนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ย จะเป็นแนว เออเออ ซึ่งจะเป็นแนวแบบ เล่นมันๆนะเหมือน เล่นชิวๆนะ ใครเบื่อๆก็ลองมาเล่นดู ซึ่งเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยน skin แป๊บ นี่นะทุกคนเราสามารถเปลี่ยน skin ของเกมได้นะฮะ นี่เราเลื่อนดูนี่มี skin หลาย skin นะทุกคน เอาเฮ้ยกูกดเหี้ยอะไร เอา เดี๋ยวก่อน โอเคหาย นี่นะทุกคนเรามีหลายอันมากเลย ซึ่งผมจะเอา skin ใน skin นึงมาใส่ดูนะ นี่ใส่คาร่า นี่ลูซี่เอาใส่แสน ลูฟี่ลูฟี่เออพูดผิด มาดูกันว่าความฮาจะเกิดขึ้นไหมทุกคน ไปเรากดเล่นไปเลยท่านผู้ชม ซึ่งถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูเนี่ยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ แล้วกดเข้าไปกันเลย เข้ามาแล้ว ไปมาต่อ นี่ลูฟี่เตี้ย โอ้โหลูฟี่ลูฟี่ยังหน้ามาเดิมแต่ไม่เป็นไร ไป นี่ทุกคนดูลูฟี่ ดู เฮ้ย ดูสิทุกคน ลูฟี่เดิน อย่ายุ่งกับกู เอาไปกิน เชี่ยมีจุดดูด หนึ่งจะดูดไปเลยทุกคน ถึงมันจะเป็นหน้าลูฟี่แต่ความสามารถไม่ใช่ลูฟี่นะฮะ ซึ่งมันจะเป็นความสามารถของ แซนล้วนๆนะฮะไม่ใช่ความสามารถของลูฟี่นะฮะ แต่คิดว่ามันจะยืดแขนโจมตีศัตรูนะไอ้เชี่ยวาร์ปก่อนเจอกัน โอ้โหแตก ไอ้ไม่แตกเปิดพลังสีฟ้า ทำยังไงเปิดบัสเตอร์บัสเตอร์ไป แตกเรียบร้อยฮะ หยุดพูดไม่ได้เลยคำนี้
และนี่นะครับผมคือเกม
อ้าว
Love Destiny ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้นะฮะเป็นช่วงของการ
โฆษณา เดี๋ยวขอเวลาชั่วครู่นะฮะ โอเคโฆษณาไปแล้ว มีหัวใจสั่นนั่นแหละแต่ที่ แตกเป็นที่เรียบร้อยฮะแตกกลายเป็นผุยผง โอ้โหแตกกระจายเป็นเศษเลย you won แปลว่าอะไรไม่รู้อะผมอ่านได้แค่บางคำนะ อย่าว่าอย่าว่าผมอ่านภาษาอังกฤษออก <laughs> โอเค อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยด่านสามหรือว่าอะไร อ้าวช่อง YouTube คุณอยู่มันแจ้งเตือนอีก เหลืองหงอยมันขี้เลย ให้กดอะไรอ่ะ โอ้โหเหลือง มันเหลืองเหลือเกิน <laughs> หลังจากที่เราเล่นเอา skin ลูฟี่ไปใส่เราลองมาเปลี่ยน skin อื่นดู เข้ามาแซว เราเปลี่ยน skin กันดูนะทุกคน เออผมคิดออกแล้วเอา skin อะไร เดี๋ยว skin skin นี้ใส่นะทุกคน skin ไหนวะ เดี๋ยวหาแป๊บนึงนะทุกคน นี่ skin พ่อค้านะฮะ ทำไมผมเรียกพ่อค้าเหรอเดี๋ยวผมจะให้ดูนะตรง shop แล้วให้มันสู้กับตัวนี้ นี่แซนตัวสีแดง จึ๊บออก นี่นะทุกคนผมจะพาไปดูที่ร้านค้า เอาเฮ้ย อ๋อ มันเปลี่ยนคนแน่เลย ผมว่า เพราะว่าตอนแรกมันเป็นเจ้าหัวฟักทองที่ผมเลือกไปตอนแรกนะทุกคน โอเคกดเล่นต่อเลย แต่ผมเพิ่งไปรู้วิธีมานะว่าจะแปะลิงก์ยังไงให้แบบเขาไปโหลดเกมได้มั้ง ผมไม่แน่ใจนะทุกคน ผมจะลองแปะลิงก์ดูนะ ให้ท่านผู้ชมลองไปกดดูนะครับ เผื่อท่านผู้ชมจะเข้าไปโหลดเกมได้ อันนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมลองกดไปแปะลิงก์ดู แล้วคอมเมนต์บอกด้วยว่ามันเข้าไปโหลดเกมเลยไหมหรือว่ายังไงครับ ฝากบอกด้วยนะในใต้คอมเมนต์ <laughs> พิมพ์คอมเมนต์ อุ้ย ทุกคนดู โอ้โห เฮ้ย ทุกคนดูความสามารถมันเปลี่ยนไป อุ้ย พลัง นี่ไง โอ้ย โอ้ย โอ้ แตก วันนี้ก็ขอลงมาลงสั้นๆนะ เพราะผมง่วงแล้วก็ขอกราบไปก่อน สวัสดีครับ
Registration นะ